สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถักกระเป๋าลายพัดกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่พอจะมีพื้นฐานอยู่แล้วรับรองว่าใบนี้ถักง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ในการถักกระเป๋ากันวันนี้นะคะ เชือกฟอกค่ะ ขนาด สี่ร้อย กรัมนะคะ หรือว่าใครจะซื้อมาเป็นม้วนเล็กๆก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อย กรัม ใช้สี่ก้อนนะคะ เข็มโครเชต์ค่ะ วันนี้เราจะใช้เบอร์ สี่ สแลช ศูนย์ นะคะ หรือว่าใครมีเบอร์ ห้าทับศูนย์ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ กรรไกรสำหรับตัดเชือกฟอกค่ะ เข็มสำหรับเย็บเชือกนะคะ สุดท้ายตัวมาร์คค่ะ วิธีการถักจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ในการเริ่มต้นชิ้นงานค่ะ เราจะดึงเชือกออกมาจากตรงกลางของ ของกลุ่มเชือกฟอกตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่ดึงใช้งานค่ะ จะสามารถใช้ได้ง่ายกว่าการดึงออกมาจากข้างนอกนะคะ เริ่มต้นแถวที่หนึ่งค่ะ ด้วยการคล้องเชือกเป็นวงกลมค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ เสร็จแล้วแทงเข็มเข้าไปค่ะ เกี่ยวขึ้นมา ใช้นิ้วชี้กดไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยมือได้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พันเชือกแบบนี้ค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก หกเอ็กซ์ ในวงกลมนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราดึงเชือกตรงนี้เพื่อรวบปิดห่วงค่ะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ เพื่อรวบห่วงค่ะ ก็จะได้แถวที่หนึ่งค่ะ จะได้ทั้งหมดหกหลักนะคะ แถวที่สองถักโซ่หนึ่งค่ะ เราจะถัก สองเอ็กซ์ ในหลักเดียวนะคะ หกครั้ง ซึ่งต่อไปเราจะเรียกตัว สองเอ็กซ์ ในหลักเดียวนี้ว่า หนึ่งวี นะคะ ก็แทงลงไป หนึ่งเอ็กซ์ แล้วก็แทง x ลงไปในหลักเดิมค่ะ จะเป็น สอง เอ็กซ์ ในหลักเดียวกันนะคะ นี่คือ หนึ่ง วี ค่ะ เราจะถักทั้งหมด หก วี ค่ะ สอง วี แล้วนะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก หลักค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ รวบห่วง แทงไปที่หลักแรก แล้วก็รวบ แถวที่สองจะได้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ วิธีการนับก็คือเราจะนับตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ หนึ่ง หลักนะคะ หนึ่ง หลัก สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง แบบนี้นะคะ ซึ่งในแต่ละแถวแนะนำว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นถักใหม่ๆอะค่ะ ให้เรานับทุกแถวนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่หลงลืมหลักไปนะคะ แถวที่สามค่ะ โซ่หนึ่ง ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็อีกหลักหนึ่งเป็น หนึ่ง วี ค่ะ ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี วนไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ X แล้วก็ V X แล้วก็ V X V แล้วก็สุดท้ายค่ะ หนึ่ง X แล้วก็ หนึ่ง V แถวที่สามนี้จะได้ทั้งหมด สิบแปด หลักนะคะ หลังจากนั้นก็รวบห่วงเหมือนเดิมค่ะ แถวที่สี่ค่ะ เริ่มต้นโซ่หนึ่งค่ะ ถัก สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ ลง X ในหลักนี้นะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง X สอง X แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ ทำซ้ำจนจบแถวเลยนะคะ สอง X แล้วก็ V ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็รวบห่วงไปที่หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แถวที่ห้าค่ะ แถวที่ห้า เริ่มต้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก หนึ่ง วี ค่ะ ในหลักแรกนะคะ หลังจากนั้นถัก สาม เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ เราจะถัก สาม เอ็กซ์ วี ไปจนจบแถวนะคะ พอจบแถวนะคะ จะเหลือ สาม หลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เราจะถักเป็น สาม เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็รวบห่วงได้เลยค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักนะคะ ต่อไปแถวที่ หก ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการถัก สาม เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี นะคะ หลังจากนั้นให้เราถัก สี่ เอ็กซ์ วี อีก ห้า ครั้งค่ะ สาม สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ ทำแบบนี้ ห้า ครั้งนะคะ เมื่อทำ สี่ เอ็กซ์ วี ครบ ห้า ครั้งแล้วนะคะ ก็ถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ หก ตรงนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด สามสิบหก หลักค่ะ แถวที่ เจ็ด ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ตรงนี้เริ่มต้นด้วย หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง วี หลังจากนั้นถัก ห้า เอ็กซ์ วี ค่ะ จนครบ ห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ ทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ เมื่อถัก ห้า เอ็กซ์ วี ครบ ห้า ครั้งแล้วนะคะ ให้เราถัก สี่ เอ็กซ์ ค่ะ สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง หลักค่ะ แถวที่ แปด ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก หก เอ็กซ์ วี จนจบแถวค่ะ สี่ ห้า หก เอ็กซ์ แล้วก็ วี ถักซ้ำนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ เมื่อถักครบ หก เอ็กซ์ วี แล้วนะคะ เราก็จะรวบห่วงค่ะ แถวที่ แปด จะได้ทั้งหมด สี่สิบแปด หลักค่ะ แถวที่ เก้า ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก สี่ เอ็กซ์ วี ค่ะ หลังจากนั้นถักเป็น เจ็ด เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ สาม เจ็ด เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ เมื่อถัก เจ็ด เอ็กซ์ วี ครบ ห้า ครั้งแล้วนะคะ ก็จะเหลือ สาม หลักสุดท้ายค่ะ เป็น สาม เอ็กซ์ ค่ะ เสร็จแล้วก็ถักรวบห่วงค่ะ แถวที่ เก้า จะได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ หลักนะคะ เริ่มต้นแถวที่ สิบ ด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นถัก แปด เอ็กซ์ วี ห้า ครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ ทำทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ เมื่อถัก แปด เอ็กซ์ วี ครบ ห้า ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะถักอีก เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ เสร็จแล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ สิบ จะได้ทั้งหมด หกสิบ หลักค่ะ แถวที่ สิบเอ็ด ค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก เก้า เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ เก้า เอ็กซ์ วี ห้า ครั้งครบแล้วก็ถัก สอง เอ็กซ์ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด หกสิบหก หลักค่ะ แถวที่ สิบสอง ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก สิบ เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ แถวที่ สิบสอง เราจะถัก สิบ เอ็กซ์ วี นะคะ จนครบ หก ครั้ง ตรงนี้จะได้พอดีแถวเลยนะคะ แล้วก็รวบห่วงได้เลยค่ะ แถวที่ สิบสอง นี้จะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง หลักค่ะ เริ่มต้นแถวที่ สิบสาม ด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นถัก สิบเอ็ด เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ เมื่อถัก สิบเอ็ด เอ็กซ์ วี ครบ ห้า ครั้งแล้วจะเหลือ สิบ เอ็กซ์ สุดท้ายค่ะ ถัก สิบ เอ็กซ์ แล้วก็รวบห่วงได้เลยค่ะ แถวที่ สิบสาม ตรงนี้จะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด หลักนะคะ แถวที่ สิบสี่ ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นถัก สิบสอง เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักอีก แปด เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ สิบสี่ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด แปดสิบสี่ หลักค่ะ เริ่มต้นแถวที่ สิบห้า เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก แปด เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นถัก สิบสาม เอ็กซ์ วี อีก ห้า ครั้งค่ะ เสร็จแล้วถัก ห้า เอ็กซ์ วี แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด เก้าสิบ หลักค่ะ เริ่มต้นแถวที่ สิบหก ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก หก เอ็กซ์ วี ค่ะ หลังจากนั้นถัก สิบสี่ เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ เสร็จแล้วถัก แปด เอ็กซ์ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ สิบหก นี้จะได้ทั้งหมด เก้าสิบหก หลักนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่ สิบเจ็ด ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วถัก สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นถัก สิบห้า เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ หลังจากนั้นถัก ห้า เอ็กซ์ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ สิบเจ็ด นี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง หลักค่ะ แถวที่ สิบแปด ค่ะ โซ่หนึ่ง ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ ถัก สิบหก เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ ครบแล้วเราก็จะมาถัก สิบห้า เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็รวบห่วง แถวนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด หลักค่ะ เริ่มต้นแถวที่ สิบเก้า ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก เจ็ด เอ็กซ์ วี ค่ะ เสร็จแล้วถัก สิบเจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ V ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ สิบเจ็ด เอ็กซ์ V ครบ ห้า ครั้งแล้วก็ถัก สิบ เอ็กซ์ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ สิบเก้า นี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ หลักค่ะ แล้วก็แถวสุดท้ายแถวที่ ยี่สิบ ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วถัก สิบแปด เอ็กซ์ V ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ จนจบแถวนะคะ เราก็จะถัก ได้ สิบแปด เอ็กซ์ วี พอดีเลยนะคะ แล้วก็รวบห่วงค่ะ แถวที่ ยี่สิบ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หลักค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแผ่นวงกลมแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือส่วนของฐานกระเป๋าถักค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ แล้วแต่น้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ